ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Aem Tan Tarot นะคะ คลิปนี้เป็น Pick A Card ในหัวข้อที่ว่ารักสามเส้านะคะ ประจำเดือนเมษายนนะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ มาดูว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ รักสามเส้านะคะ ประจำเดือนเมษายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรนะคะ คลิปนี้เหมาะสำหรับคนที่มีประเด็นความรักที่ มีแบบรักเรา สองสาม คนหรือ สามสี่ คนก็ได้นะคะ อาจจะเป็นอะไรที่แบบว่ายังไม่ลงตัว แล้วก็ อาจจะมีการรับรู้ทั้งสองฝ่ายก็ได้ว่ามีการคบซ้อนกันอยู่นะคะ หรือบางคนก็อาจจะอยู่ในสภาวะนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าประมาณเดือนเมษายนนี้นะคะ จะเป็นยังไงในความสัมพันธ์นะนะคะ ตัวของคุณจะยังสานสัมพันธ์กันต่ออยู่ไหม หรือตัวของคุณอาจจะ move on หรือเปล่า หรือจะมีเหตุการณ์อะไรมาดูกันนะคะ ดูได้ทุกเพศนะ เพศหญิง เพศชาย เพศที่สาม น้องที่อยู่ในกลุ่ม แอล จี บี ที สามารถดูได้เลยนะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมนะคะ อย่าเอาไปตัดสินว่าเป็นดวงของเราเป็นอันขาดนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความเพลิดเพลินเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะคะ ขอบคุณนะคะที่ยังติดตามกัน แล้วก็ขอบคุณน้องที่มีน้ำใจในการทำทำสแตมนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ไพ่มีทั้งหมดสี่กองทุกท่านนะ อันนี้เป็นกองที่หนึ่งนะคะ อันนี้กองที่สอง สัญลักษณ์กองที่สาม กองที่สี่นะคะ เอาละนะคะ เลือกไพ่กองที่เราดึงดูดมากที่สุด แล้วก็ ขอให้เจอกับสถานการณ์ของตัวเองอย่างเงี้ยนะคะ ลองดูนะคะว่ามันจะตรงกับเราไหมนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ คุณกับเขาจะเป็นเช่นไรนะคะ กองที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูทีละกองเลยเนาะ เพื่อเป็นการเสียเวลานะคะ อันนี้เป็นสัญลักษณ์นะคะ ของกองที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้เนาะ มาดูว่าความสัมพันธ์นะคะ ในรักสามเส้าเราสามคนนะคะ จะเป็นเช่นไรก่อนอื่นขอดูสถานการณ์ก่อนนะ ว่าตอนนี้คุณผ่านอะไรมานะคะ เรื่องราวเป็นแบบไหน แล้วก็เดี๋ยวจะมีบทสรุปว่าตกลงนะคะ ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ หรือรักเราสองสามคนนะคะ แนวโน้มมันจะออกมาในรูปแบบไหนเนาะนะคะ อ่า ก่อนอื่นขอดูสถานการณ์ก่อนนะ สิ่งที่กำลังเจออยู่ตอนนี้นะคะ แล้วก็เหตุการณ์นะคะ ที่คุณผ่านมาเนาะ ผู้อ่านจะเปิดไพ่แค่หกใบนะคะ บางท่านที่เข้ามาใหม่อาจจะสงสัยยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ เอาละค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ราชาถือเหรียญนะคะใบที่สองนะคะ หนึ่งเหรียญนะคะ ใบที่สามนะคะเด็กถือเหรียญนะคะโอมิตรไพ่เหรียญนะคะใบที่สี่นะคะราชาถือไม้เท้าใบที่ห้านะคะแปดถ้วย ใบที่หกนะคะสามดาบนะคะโอ้ตรงเป๊ะเลยเนี่ยในรักซ้อนรักสามเส้านะคะ อ่ามาดูกันนะคะทุกท่านนะอาจจะมองไม่ค่อยชัดหรือบางทีมันอาจจะเป็นการสะท้อนแสงเนาะยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะเอ่อไพ่พลังงานหลักของคุณนะคะผู้อ่านมองว่าคุณน่าจะมีความสัมพันธ์กับคนที่ค่อนข้างที่จะมีฐานะแล้วก็มีโปรไฟล์ในเรื่องของการงานการเงินที่ดีนะเป็นต่างชาติได้นะคะเป็นคนที่แบบในพื้นเพเดียวกันเราได้แต่อาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะอ่าเนาะตรงนี้นะคะน่าจะมีธุรกิจส่วนตัวหรือเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับราชการได้หมดเลยนะคะเป็นคนมีหน้ามีตาทางสังคมนะคะคนคนนี้นะนะคะแน่นอนว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้วนะคะคนนี้เนาะนะคะคุณกับเขาน่าจะเจอกันในเรื่องของการบังเอิญแหละนะคะนี่ผ่านมานะคะแล้วก็ความสัมพันธ์เหมือนกับเป็นการยอมรับในเรื่องของอ่าสถานะนะคะตรงนี้นะ เขาหรือเธอคนนั้นนะอาจจะให้ความหวังคุณก็ได้นะเหมือนกับ มีการพูดถึงเรื่องอนาคตนะคะมีการพูดถึงในเรื่องของการอาจจะสร้างอะไรหลายอย่างร่วมกันนะคะคุณกับเขานะอาจจะเป็นการที่แบบว่าเจอกันแบบ ถูกใจแต่มันอาจจะไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลาเนาะความรักความสัมพันธ์ต่างคนต่างเปิดใจนะบางคนอาจจะคบกันที่เขาเรียกว่าไงอ่ะมันเกิน กว่าที่แบบเราสองคนจะคุยกันธรรมดาบางคนอาจจะถึงสิบแปดบวกเราก็ได้เนาะนะคะตรงนี้ไม่ตรงกับใครนะทุกท่านนะเป็นโดยรวมนะอย่าไปยึดติดนะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณพยายามคุณต้องการที่จะ เรียกร้องในเรื่องของความชัดเจนนะคะตรงนี้เนาะเหมือนกับ บางครั้งนะคะอาจจะมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะเคยร้องขอเขานะคะ เนี่ยร้องขอเขาแล้วทีนี้พยายามเหมือนแบบ พอไม่ได้ตามความรู้สึกหรือตามสิ่งที่เราต้องการเรามักจะประชดประชันนะทำให้คนคนนี้มองเราอีกแบบหนึ่งนะคะว่าการคบกับเขาเนี่ยนะคะ เราหวังแค่ผลประโยชน์กับเขาหรือเปล่านะคะเนี่ยไพ่แปดเหรียญไอ้แปดถ้วยขึ้นมานะคะเหมือนกับเขามองว่าเอ๊ะเราหวังผลประโยชน์จากเขาหรือเปล่านะคะจริงใจกับเขาไหมนะคะหลายครั้งนะคะคุณต้องการหันหลังให้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะแต่ตัวของคุณเองนะอย่างที่บอกแหละนะคะคุณก็มีใจให้กับเขาเหมือน เหมือนเป็นอะไรที่ถูกใจอะนะคะตัดใจลำบากทั้งที่ผ่านมานะคะก็มีคนมาชอบคุณเยอะแยะนะคะแล้วก็ แต่ละคนที่เข้ามาก็โปรไฟล์ดีๆทั้งนั้นแต่คนคนนี้เหมือนคุณพิเศษมากเลยเหมือนชอบแบบพิเศษนะคะสามดาบแน่นอนนะคะความเจ็บปวดนะคะตรงนี้นะคะ คุณไปรับรู้เรื่องราวบางสิ่งบางอย่างหรืออาจจะไปเห็นที่เขาโพสต์เกี่ยวกับครอบครัวไปเห็นในเรื่องราวบางอย่างในโซเชียลนะคะทำให้คุณรู้สึกว่า คุณเจ็บปวดทั้งกายทั้งใจนะคะในความสัมพันธ์เนาะเหตุการณ์ที่ผ่านมานะคะ คนคนนี้นะอาจจะเป็นคนที่พูดจาและแบบโน้มน้าวเก่งนะคะแล้วก็ อาจจะ ทำให้เรามองเห็นว่าเขาน่าจะเป็นที่พึ่งสำหรับเราได้นะคะตรงนี้นะ เขาอาจจะมีการ support เรานะคะหลายๆอย่างนะคะตรงนี้เนาะนะคะเอาละค่ะคุณกับเขาเหมือนกับต้องการเอาชนะนะคะแล้วก็บางครั้งอ่ะคุณอาจจะ อยากจะให้เขาแบบเหมือนเห็นคุณค่าเรามากกว่าคนที่เขาคบอยู่อย่างเงี้ยค่ะบางทีก็มีการประชดประชันโดยการแบบโพสต์ข้อความหรือบางทีก็เหมือนแบบ อ่า ไม่ตอบโต้ในเรื่องของโซเชียลเหมือนกับคุยกันไปสักระยะหนึ่งแล้วก็จะห่างหายกันไปแล้วก็ กลับมาคุยกันใหม่นะคะเหมือนไปเป็นการเล่นเกมบางสิ่งบางอย่างนะคะคุณต้องการเรียกร้องให้เขาแบบสนใจเรามากกว่านี้นะคะอันนี้คือผู้อ่านอ่านตามไพ่นะไม่ได้เอาใจใครนะคะตัวของเขาเองเนี่ยเขาจะมี limit ในเรื่องการคุยมี limit ในเรื่องการสื่อสารนะคะ อืมเหมือนกับว่าเวลานี้โทรไม่ได้คุยไม่ได้นะคะคุณก็เลยรู้สึกแบบน้อยใจแล้วก็เหมือนหันหลังให้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้มาครั้งหนึ่งแล้วแต่มันก็ยังตัดกันไม่ขาดนะเนี่ย หนึ่งหนึ่งเหรียญเนาะตรงนี้มันตัดกันไม่ขาดมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ผูกพันนะคะ มันมากกว่ารักนะมันเป็นความผูกพันนะคะต้องอ่านแบบนี้นะคะเอาละสถานการณ์เป็นแบบนี้มาดูซิว่า แล้วแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะจะออกมาในรูปแบบไหนผู้อ่านจะ สรุปไพ่สามใบนะความสัมพันธ์นะ รักสามเศร้าเดือนเมษายนจะออกมาในรูปแบบไหน กองที่หนึ่ง ไพ่ใบแรกนะคะสองไม้เท้าใบที่สองนะคะเก้าไม้เท้าใบที่สามเป็นไพ่วงล้อแห่งโชคชะตานะผู้อ่านมองว่าในความรักความสัมพันธ์นะคุณอยากจะออกจากความสัมพันธ์ครั้งนี้นะเนี่ยสองไม้เท้านะคะคนสองคนงานสองสิ่งนะคะของสองอย่างนะคะมันมาพร้อมกันมันเป็นการตัดสินใจที่แบบอึดอัดใจนะคะ คุณกลัวว่าคุณทำใจไม่ได้นะในความรักความสัมพันธ์ผู้อ่านมาว่าคุณกับเขาอ่ะน่าจะมีการแบบ เป็นการแบบกลับไปกลับมาในความรักความสัมพันธ์นะคะมันยังตัดกันไม่ได้หรอกนะคะก้าวไม่เท้าคุณสู้มาแบบ จนเขาเรียกว่าไงนะเหมือน มันไม่มีอะไรที่จะแบบต้องสูญเสียแล้วนะนะคะเหมือนเราพยายามมากในรักครั้งนี้นะคะแต่นะ ในความสัมพันธ์ผู้อ่านมองว่ามันไม่เติมเต็มนะคะก้าวไม้เท้าเราเหนื่อยก็จริงนะคะรออีกหนึ่งไม้เท้าครบสิบไม้เท้านะคะเพื่อเป็นสิ่งที่สมบูรณ์ อ่าเราเหนื่อยแต่เราแบบทุ่มเทตรงนี้มากๆนะคะผู้อ่านมองแบบนี้เนาะนะคะ และอีกอย่างนะคะคุณกับเขาอ่ะนะคะ มันตัดกันไม่ได้เนี่ยไพ่วงล้อแห่งโชคชะตาขึ้นนะคะ มันเหมือนว่าคนสองคนเนี่ยยังไงยังไงก็ย้อนกลับมาหากันเหมือนเดิมนะคะมันเหมือนว่าเรากับเขาน่าจะมีเรื่องของบุญธรรมกรรมแต่งร่วมกันนะคะอันนี้ผู้อ่านอ่านตามไพ่นะมันยังมีความสัมพันธ์ที่แบบต้องไปต่อนะคะไปต่อแบบมีข้อเสนอไปต่อแบบมีข้อเรียกร้องนะคะก็ลองดูนะคะว่า คนที่เราสานสัมพันธ์อยู่ด้วยเนี่ยนะคะ ว่าเราจะสามารถผ่านตรงจุดนี้ไปได้ไหมจะเป็นตามที่เราคิดไว้ไหมนะคะ ก็เป็นเรื่องราวนะคะสำหรับคนที่เลือกกลุ่มที่หนึ่งเนาะพยายามตัดแต่มันตัดไม่ได้นะคะมันยังมีเรื่องราวที่ต้องเคลียร์ต้อง สื่อสารกันตลอดและมันเป็นสายสัมพันธ์ที่ตัดยากนะคะ เอาละค่ะมาดูกลุ่มที่สองกันนะคะ อ่ะกลุ่มที่สองรักสามเส้านะคะแนวโน้มความสัมพันธ์เป็นเช่นไรนะนะคะมาดูกันนะ เป็น เรื่องราวที่แต่ละคนเจอมาเนี่ยมันก็แบบหลากหลายรูปแบบนะทุกคนนะอย่าไปยึดติดนะคะบางคนก็ เขาอาจจะ support ดีมากหรือบางคนก็คือเหมือนกับมีแต่เราอะนะคะ support เขาอะนะมันเป็นได้หลายอย่างนะ เขาถึงบอกไงว่าความรักนะคะมันทำได้ทุกอย่างความรักมันทำให้คนตาบอดได้นะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ ราชาถือไม้เท้าเนาะนะคะ ราชินีถือไม้เท้าอีกนะคะตรงนี้นะคะ แล้วก็ไพ่แฮงแมนนะคะตรงนี้นะ อ่าเก้าถ้วยนะคะ แปดดาบนะคะ ไฮพินเทสเอาละนะคะ สถานการณ์ของคุณนะคะในความรักความสัมพันธ์ผู้อ่านมองว่า คนที่คุณสานสัมพันธ์อยู่ด้วยเนี่ยนะคะเขาค่อนข้างเป็นคนที่ เขาเรียกว่าไงมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีนะคะหรือถ้าเป็นระดับ ราชการชั้นผู้ใหญ่ก็คือ ผู้ที่เป็นระดับนายพงนายพลถ้าเป็นในเรื่องของงานราชการนะคะตรงนี้เนาะหรือถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ทำงานราชการผู้อ่านมองว่าคนคนนี้นะน่าจะมีธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะเป็นอพาร์ตเมนต์เป็นบ้านเช่าเป็นอะไรก็ตามนะคะที่เป็นอสังหาริมทรัพย์นะคะเนาะเป็นรักทางไกลได้ต่างชาติได้นะคะพื้นเพเดียวกันได้นะคะต่างอำเภอต่างจังหวัดได้นะทุกคนนะคะ ความสัมพันธ์นะคะเหมือนตัวเราเองนะคะต้องการความชัดเจนแล้วก็ไม่อยากจะอยู่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้หรือเปล่านะคะเราเหนื่อยในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะเพราะว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่ เราต้องรอคอยตลอดนะคะแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่เราไม่สามารถเรียกร้องได้นะคะแฮงแมนนะคะไพ่คนห้อยหัวนะคะความรู้สึก ระหว่างคุณกับเขานะคะ ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตามนะ ห่างกันแค่วันเดียวห่างกันแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะถ้าเกิดว่ามีเรื่องราวที่แบบทะเลาะกันอะไรเงี้ยความรู้สึกตรงนี้มันมันวังวนมันกระสับกระส่ายมันคิดถึงมันอยากจะติดต่ออยากจะสื่อสารนะคะซึ่งหลายๆครั้งคุณอาจจะเคยถามตัวเองว่าทำไมคนที่แบบว่าเขาโสดที่แบบว่าไม่มีพันธะเราถึงไม่เลือกทำไมต้องมาเลือกตรงนี้มันเป็นเวรเป็นกรรมเราหรือเปล่านะคะบางคนก็อาจจะมีคำถามกับตัวเองนะคะตรงนี้เนาะ เก้าถ้วยนะคะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เติมเต็มอยู่แล้วแต่ ด้วยความที่ เราเป็นคนที่ว่า ขอความชัดเจนนะถ้าเขายังอยากจะสื่อสารอยากติดต่อกับเรานะคะเราก็ยังจะอยากมีความสัมพันธ์แบบนี้อยู่แต่ถามว่าเรามีความสุขไหมมันเป็นความสุขที่แบบ รอยยิ้มที่อ่ามันกลบเกลื่อนอ่ะอันนี้ต้องพูดตรงๆเลยนะคะเออนะคะ อ่าแปดดาบนะคะคุณกับเขามีปัญหาเรื่องระยะทางการสื่อสารนะคะบางครั้งนะคะอ่าเขาว่างตอนสิบโมงแต่เราไปว่างตอนประมาณเที่ยงอย่างเงี้ยนะคะเวลามันอาจจะไม่ตรงกันเนาะทำให้การสื่อสารบางครั้งมันติดขัดมันมีปัญหาแถมเดินทางมาหากันก็ลำบากนะมีอุปสรรคอยู่แล้วในความรักครั้งนี้นะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ผู้อ่านมองว่าเนี่ยคนของเขานะคะ High Priestess เนี่ยนะคะเหมือนรับรู้นะว่าระหว่างคุณสองคนอ่ะมีการแบบติดต่อมีการสื่อสารกันเพียงแต่เขากำลังหาคำตอบว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ นะระหว่างคุณกับคนของเขาน่ะถึงขั้นไหนเห็นไหมผู้หญิงคนนี้นั่งบัลลังก์แล้วก็คอยส่องมองดูเนี่ยเหมือนเขาจะเป็นนักสืบโคนันนะคะดูในเรื่องราวที่ว่าเรากับคนของเขาอ่ะ ติดต่อกันแบบไหนแล้วก็มีเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนาะในความสัมพันธ์ผู้อ่านมองว่ามันมันมันเหนื่อยแหละตรงนี้คุณอาจจะอยากออกมาจากความสัมพันธ์ครั้งนี้เหมือนกันแต่ คุณใจไม่แข็งพอนะคะผู้อ่านมองแบบนี้นะนะคะเหมือนแต่ละคนก็มีเรื่องราวแหละที่ มันเป็นประเด็นสำหรับตัวเองเนาะเหมือนกับว่าเราต้องชดใช้ในสิ่งที่ทำมาร่วมกันนะคะบางคนก็มีวิบากกรรมร่วมกันตั้งแต่อดีตชาติก็เป็นได้ไม่ใช่ว่าคนที่เป็นบุคคลที่สามหรือคนที่เป็นแบบ รักซ้อนรักสามเศร้านะเขาไม่ดีนะเราต้องมองในทางบวกว่า คนเราอะทำบุญมาด้วยกันแบบไหนต้องได้ชดใช้กันแบบนั้นนะคะเอาละมาดูหน่อยว่า ความสัมพันธ์น่ะมันจะ เป็นยังไงนะแนวโน้มนะคะถ้าเกิดว่าเป็นสถานการณ์แบบนี้นะใจหนึ่งคุณก็อยากจะออกมาใจหนึ่งน่ะคุณก็อยากจะอยู่ในความสัมพันธ์นะ เดือนเมษาเป็นยังไงนะคะ เห็นไหมยังได้ High Priestess อยู่นะคะใบที่สองนะคะเด็กถือดาบนะคะ ใบที่สามนะ Hermit นะคะผู้อ่านมองว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะคนของเขาน่าจะ รู้ข้อมูลหรืออาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาแบบติดต่อหรือว่าสื่อสารมาหาเราก็ได้นะผู้อ่านมองแบบนี้เนาะตรงนี้นะคะอาจจะมีเรื่องราวนะคะในเรื่องของการทะเลาะมีเรื่องราวในการแบบยื่นข้อเสนอนะคะตรงนี้นะอ่าสุดท้ายนะคะ อ่า High The Hermit เนี่ยนะคะเหมือนกับว่านักบวชคนคนนี้นะคะ เหมือนกับจะให้ทำให้เราเห็นน่ะว่าเอาละนะคะ คนของเขาน่าจะพูดในเรื่องของศีลธรรมพูดในเรื่องของเวรกรรมพูดในเรื่องของบาปกรรมอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนจะมีการติดต่อเราหรืออาจจะมีในเรื่องของ อ่า มีข้อความมาหาเราอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นะผู้อ่านมองว่า เป็นการติดต่อสื่อสารกันค่อนข้างที่จะลำบากแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งนะคะอาจจะเลือกที่จะ เงียบนะคะไม่ติดต่อไม่สื่อสารนะคะอยู่กับตัวเองอยู่กับธรรมะอยู่ในเรื่องของการแบบทำบุญอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถามว่ามันยังได้ไปต่อไหมไปต่อแบบเงียบนะนะคะคือเราไม่คาดคิดว่าเขาจะติดต่อกลับมาเขากลับติดต่อกลับมาแบบเนี้ยมันมันจะเป็นประมาณเนี้ยนะคะเพราะฉะนั้นมันยังไม่ชัดเจนว่าคุณกับเขาอ่ะจะขาดกันแบบถาวรไหมนะคะ เพราะว่าดูแล้วมันยังมีเรื่องราวที่ว่าคนสองคนนะคะ อาจจะมีการติดต่อมีการสื่อสารนะ มีเรื่องราวที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันนะคะบางคนเนาะนะคะก็ลองดูนะคะอดทนไปอีกนิดนึงนะคะ ถ้าใจเราแข็งพอผู้อ่านมองว่ามันน่าจะหลุดพ้นนะนะคะก็ลองดูเนาะใครรู้สึกไงก็ตามนั้นไม่ต้องอ่านตามไพ่นะคะ กลุ่มที่สามมาดูหน่อยค่ะรักสามเศร้าเราจะเป็นยังไงนะนะคะ แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์เป็นแบบไหนนะคะ เอาละมาดูหกใบก่อน ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ ราชาถือถ้วยนะคะแล้วก็สองเหรียญนะคะ The Fool นะคะเก้าดาบนะคะไพ่เดทนะคะแล้วก็ เก้าเหรียญนะคะเอาละค่ะในความรักความสัมพันธ์ของคุณนะผู้อ่านมองว่า อย่างที่บอกแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นรักทางไกลต่างชาติต่างอำเภอต่างจังหวัดเป็นไปได้หมดนะคะคนคนนี้มามอบความรู้สึกให้กับคุณในวันที่คุณแบบ เดียวดายในวันที่คุณแบบไม่มีใครนะคะผู้อ่านมองว่าน่าจะเป็นต่างชาติมากกว่าเนาะตรงนี้นะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้อย่างที่บอกแหละนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่แบบพูดตรงๆเนาะว่าเขาน่าจะมีใครสักคนที่เป็นตัวจริงอยู่แล้วนะคะเนี่ยมันเป็นสองเหรียญนะคะความสัมพันธ์ตรงนี้มันมันอึดอัดตั้งแต่เริ่มแรกแล้วล่ะนะคะเพราะอีกฝ่ายน่าจะบอกสถานะแต่เริ่มแรกนะคะว่าเขาน่าจะมีใครสักคนที่อยู่ในชีวิตนะคะคนคนนี้โปรไฟล์ดีนะนะคะเป็นคนที่มีหน้ามีตาทางสังคมนะคะถ้าเป็นข้าราชการก็เป็นคนที่เขาเรียกว่ามียศถาบรรดาบรรดาศักดิ์สูงนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องการส่งออกมีธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับในเรื่องของอ่า การที่เขาเป็น ศูนย์กลางพวกในนงในหน้าอะไรได้หมดเลยนะพวกอสังหาริมทรัพย์นะคะได้หมดเลยนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ผู้อ่านมองว่าคุณอึดอัดใจแหละนะคะเก้าดาบนะคะ มันไม่มีความสุขเนาะมันเหมือนกับว่า มันเป็นการรอคอยตลอดเวลานะคะทุกๆครั้งอ่ะคุณอาจจะเคยถามตัวเองมาทำไมเราต้องรอทำไมต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะคะบางคนก็ อาจจะมองว่าเป็นการ ที่ มันตัดกันไม่ขาดมันโน่นนี่นั่นเนี่ยเหมือนกับเป็นการชดใช้กรรมซึ่งกันและกันนะคะอันนี้ก็เป็นการมองอีกแบบหนึ่งนะคะคุณมีความวิตกกังวลอยู่แล้วในความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะวิตกกังวลว่ากลัวคนของเขานะคะอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเราทำให้เราแบบเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะไพ่เดทนะคะผู้อ่านมองว่าคุณน่าจะต้องการจบความสัมพันธ์หรืออาจจะเป็นเขาก็ได้นะคะเป็นการสลับกันก็ได้เนาะตรงนี้นะคะเก้าเหรียญ เป็นเป็นไปได้ยากนะคะที่จะได้ใช้ชีวิตร่วมกันอันนี้ผู้อ่านมองแบบนี้นะคะเนี่ยมันไม่เติมเต็มนะคะแล้วก็มันเป็นในสิ่งที่ อ่าค่อนข้างที่จะ ยากในการที่จะมาใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะต้องอ่านแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าต่างคนอ่ะมันก็มีในเรื่องของระยะทางนะคะมีเรื่องของพันธะนะคะ อืมมันก็เป็นไปได้ยากนะตรงนี้เอาละเรามาดูหน่อยว่า ความสัมพันธ์นะคะระหว่างคุณกับเขานะ มันจะออกมาในรูปแบบไหนนะ ถึงแม้มันเป็นอะไรที่แบบชุลมุนก็ตามเรามาดูหน่อยว่าสัมพันธ์เดือนนี้เป็นแบบไหนนะ เอาละผู้อ่านจะเปิดไพ่สามใบนะ บางคนก็อยากจะออกมาจากความสัมพันธ์แหละนะคะแต่วิบากกรรมอ่ะมันต้องนำให้เราแบบได้ชดใช้ต่อกันนะ อ่ะไพ่ใบแรกนะคะ The Fool นะ ใบที่สองนะคะหกถ้วยนะ ใบที่สามนะคะห้าเหรียญอ่ะในความสัมพันธ์อย่างที่บอกแหละเห็นไหมว่าใครคนใดคนหนึ่งไม่คุณก็เขาอ่ะต้องการอิสรภาพนะคะเราไม่อยากจะจองจำไม่อยากจะ อ่าอยู่ในสถานะนี้นะแต่ตรงนี้ผู้อ่านมองว่านะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณกับเขานะน่าจะมีการแบบได้ติดต่อกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะหกถ้วยนะคะ อ่าเป็นการเปิดใจเป็นการแบบพูดคุยในเรื่องของสถานะหรือเป็นการที่ บอกเรื่องราวต่างๆให้เรานะคะว่า การที่จะไปต่อด้วยกันน่ะนะคะเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้เราจะรับได้ไหมประมาณนี้นะคะ อมองนะคะในความสัมพันธ์นะคุณกับเขาน่าจะได้ไปต่อแหละแต่การไปต่อตรงนี้ พูดได้เต็มปากเลยนะว่ามันเหนื่อยนะคะ มันเหนื่อยในความสัมพันธ์นะคะ มีแต่เราแบบรอคอยรอคอยตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นนะ ตรงนี้นะถ้าคุณต้องการความเป็นอิสระ ผู้อ่านมาว่าคุณน่าจะทำได้นะ อยู่ที่ว่า ใจคุณแข็งพอหรือเปล่าแค่นั้นเองนะคะอืม ถ้าอย่างนั้นมันก็ต้องอยู่ในวังวนแบบนี้แหละนะคะ อืมนะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวสำหรับคนที่เลือกกองที่สามเนาะ ความสัมพันธ์มันยังไปด้วยกันได้แต่ไปแบบมันไม่มีความสุขนะคะ เอาละมาดูกองที่สี่สุดท้ายหน่อยนะคะว่าความสัมพันธ์นะคะของเราเนาะในรักสามเศร้าเราสามคนเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ก่อนอื่นเปิดไพ่ก่อนนะหกใบนะทุกท่านนะ ไพ่ใบแรกนะคะไพ่วงล้อโชคชะตาเนาะใบที่สองนะคะห้าเหรียญนะคะ ใบที่สามนะอ่า ไพ่อ่า Two of Cups นะคะสองถ้วยเนาะไพ่โซเมตนะคะไพ่ใบที่สี่นะคะเก้าดาบใบที่ห้านะคะราชินีถือไม้เท้าใบที่หกนะคะราชินีถือถือถ้วยนะคะเอาละทุกท่านนะผู้อ่านมองว่าในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาน่าจะเป็นรักทางไกลเนี่ยถ้ามองแบบนี้พูดได้เลยว่าน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ ถูกตาถูกใจเรานะนะคะนะเจอจากโลกโซเชียลได้นะนะคะสถานะของเขาเขาอาจจะยังไม่ได้เปิดเผยกับเราตั้งแต่เริ่มแรกนะคะว่าเขามีใครอยู่หรือเปล่านะตรงนี้นะคะ มันเหมือนกับอ่า เป็นเรื่องราวที่ว่า สานสัมพันธ์กันมาสักระยะหนึ่งแล้วอ่ะเหมือนคุณอาจจะไปรู้ข้อมูลหรือรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับตัวเขาหรืออาจจะเป็นแบบเพื่อนของเราเข้ามาเตือนเนาะว่าคนคนนี้เป็นแบบนี้แบบนี้นะคะ แรกๆคุณอาจจะไม่ได้เชื่อนะคะพอมาเจอกับเรื่องราวของตัวเองแบบจังๆนะคะมันก็ปฏิเสธไม่ได้เนาะว่าเขาคนนั้นนะคะน่าจะมีใครสักคนที่เป็นตัวจริงอยู่แล้วนะคะทำให้คุณแบบรู้สึกว่าเออมันแซดมากเลยตอนนี้นะในความรักความสัมพันธ์เนาะนะคะ Queen of Wands นะคะคุณถามเขาตลอดนะคะว่า สถานะของเรามันคืออะไรแต่ก่อนเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้บอกเราว่าเขาแบบ มีตัวจริงอยู่แล้วนะคะเนี่ยค่ะคุณต้องการแบบสถานะนะคะ Queen of Wands นะคะ เก้าดาบนะคะ คุณไม่อยากจะเจ็บอีกแล้วในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะเพราะว่าตอนนี้มันก็เหมือนกับว่า ตัวของเราเองก็เหนื่อยมากพอแล้วนะคะอืมนะคะเอาละค่ะทุกคนนะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ผู้อ่านมองว่ามันน่าจะเป็นเรื่องราวที่ คนสองคนนะคะ มีเรื่องราวที่ปิดบังกันมากกว่าในเรื่องของการที่มีใครสักคนหนึ่งอยู่ในชีวิตนะผู้อ่านมองแบบนี้นะคะ ค่อนข้างเป็นไปได้ยากแหละในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะ แต่ถ้าถามว่า เขายังรู้สึกยังไงกับเราต้องพูดตรงๆเลยเนี่ยเนี่ยไพ่สองถ้วยขึ้นเนี่ยคือไม่ต้องถามเลยคำถามเนี่ยคือรักมากปรารถนามากนะแต่ตำแหน่งที่เราอยู่น่ะ มันเป็นอ่า ในสิ่งที่เราแบบอาจจะรับไม่ได้นะคะตรงนี้เนาะไพ่วงล้อแห่งโชคชะตาน่ะนะคะให้เรามองไปว่า เราน่าจะมาชดใช้กรรมซึ่งกันและกันเนาะตรงนี้อย่าไปคิดมากนะคะ หมดบุญเมื่อไหร่ก็คือต้องแยกย้ายกันตรงนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเรายังมีแบบบุญสัมพันธ์กันนะคะคุณกับเขาน่าจะมีเรื่องราวหลายๆอย่างแหละนะคะ ทำให้ได้แบบจดจำนะคะมาดูหน่อยว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์มันจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะเก้าไม้เท้าใบที่สองนะคะ สิบดาบใบที่สามนะคะห้าถ้วยผู้อ่านมองว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่เต็มที่อยู่แล้วเนาะ เก้าไม้เท้านะคะแล้วก็สิบดาบนะคะเนี่ย น่าจะเป็นเรื่องราวที่ว่าต้องมีใครสักคนหนึ่งนะคะ move on ออกมาจากความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ที่ตัดไปหรือเป็นตัวเราก็ได้นะ อืมในความสัมพันธ์ครั้งนี้เพราะว่ามัน มันรู้สึกแบบมันเหนื่อยนะคะแล้วก็ อ่าคุณอาจจะถามตัวเองว่า ทุกวันนี้นะคะ ความรู้สึกตรงนี้ ที่เราแบบปรารถนาที่อยากจะติดต่ออยากจะสื่อสารกับเขาโน่นนี่นั่นนะคะเราเคยห่วงความรู้สึกของตัวเองไหมนะคะบางครั้งคุณก็อาจจะน้อยอกน้อยใจนะคะในความสัมพันธ์นะคะ อืมนะ อาจจะมีเรื่องราวที่ใครสักคนหนึ่งอ่ะน่าจะ move on ไปโดยที่ไม่ได้บอกได้กล่าวก็ได้ อาจจะเป็นคุณก็ได้นะบล็อกการติดต่อนะคะเพราะตรงนี้ถึงแม้เราพยายามแค่ไหนนะคะ เรื่องราวต่างๆน่ะมันก็ เป็นแค่แบบการรอคอยอย่างเงี้ยนะคะมันไม่ได้แบบชัดเจนนะ ถ้าเกิดว่าเรายังสานสัมพันธ์ตรงนี้ต่อไปนะคะหรืออะไรก็ตามที่เรายังไม่ได้ตัดขาดกันนะคะไพ่สิบดาบผู้อ่านมองว่าน่าจะมีในเรื่องของความลับที่ถูกเปิดเผยมีในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งก็เป็นได้นะคะภายในเดือนเมษายนนี้เนาะนะคะเอาล่ะทุกคนนะคะความสัมพันธ์ก็อย่างที่บอกแหละนะคะ ถ้าเราตัดสินใจหนักแน่นทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านไปได้นะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ยังติดตามกันนะคะแล้วก็ ไม่ตรงกับใครเนาะ การทำนายนะคะถ้าเกิดว่าดูแล้วชอบอยากติดตามคลิปกันต่อไปนะคะสามารถกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ได้นะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะเป็นค่าครูให้กันได้นะคะ อย่างที่บอกว่าการอ่านไพ่นะถ้าเราไปยึดติดหรือเราไปฟิกอะไรมากนะนะคะ มันจะทำให้เราแบบเสียความรู้สึกนะคะนอกจากจะเสียความรู้สึกแล้วแบบ ยังทำให้เราแบบ เอาจิตเอาอะไรเราไปผูกตรงนั้นนะคะทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับไพ่นะคะขอให้ทุกท่านเนาะโชคดีแล้วก็เคลียร์ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะสักวันหนึ่งนะคะตัวจริงของเราก็ต้องมานะคะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ